อ่าเชิญครับ
เอาละกลับมาที่ เก็บตกจากเนชั่นช่วงบันเทิง เพราะว่าวันนี้ข่าวใหญ่มากนะฮะ
ครับ
ในแวดวงบันเทิงนะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยแทบจะกลบทุกกระแสข่าวที่เกิดขึ้นทั้งวันนี้นะฮะเรื่องของคุณเจนี่เทียนโพธิ์สุวรรณกับคุณชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับที่ก็มีกระแสข่าวกระเซ็นกระสายออกมาว่าสองคนนี้
อืม
ยังไงกันเพราะว่ามันมีภาพที่ทั้งสองคนนี้ไปยืนถ่ายรูปร่วมกันที่ต่างประเทศแล้วในนั้นก็มี
ครับ
มีวัฒนาอัศวเหมพ่อของคุณชนสวัสดิ์รวมอยู่ด้วย
เออ
นะคนก็ฮือฮากันใหญ่ว่าเอ๊ะไปเจอกันได้ยังไงรักกันชอบกันตอนไหนอะไรยังไงนะ
ครับ
จนกระทั่งวันนี้ สิบเอ็ดโมงก็มีการแถลงข่าวที่บ้านของฝ่ายชายนะครับบ้านอัศวเหมที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับเดี๋ยวลองฟังดูก่อนนะครับว่าทั้งสองคนนี้แถลงว่ายังไงบ้างนะครับขาดเหลือค่อยเพิ่มเติมฮะ
ค่ะที่ ที่เข้าใจในจุดที่เจนนี่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็ ต้องขอโทษนะคะ ที่ก่อนหน้านี้เจนนี่ไม่ได้บอกความจริงกับทุกๆคน เพราะว่า
ก็อันนี้ต้องขอเรียนนะครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย ผมเป็นคนขอร้องนะครับเอ่อเจนนี่นะครับว่า อย่าพึ่งนะครับเพราะในเมื่อผมเนี่ยต้อง ต้องเคลียร์หลายๆหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมต้อง คุยกับคุณตู่น้องเพลงนะครับแล้วก็คุณแม่ นะครับสุดท้ายก็คือคนที่ผมรักที่รักและเข้าเคารพที่สุดก็คือคุณวัฒนาสวเหนะครับก็พาเจนนี่ไปนะครับกราบท่านก็คบหาจริงๆเนี่ยห้าเดือนนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์นะครับมาเป็นระดับครับ
รู้จักกันได้ยังไงอะคะ
ให้เป็นเรื่องส่วนตัวนะ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องขอเป็นเรื่องส่วนตัวนะคุณเจนนี่เป็นคนน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักนะครับแล้วก็ เอ่อ เป็นคนที่ผมคิดว่า ผมคงนอนหลับอยู่ด้วย ทุกคืนได้อย่างมีความสุข
คนอาจจะมองว่าพี่เอ๋เป็นอีกภาพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า สำหรับเจนนี่แล้วนะคะ พี่เอ๋เป็น เป็นคนที่อบอุ่นนะคะ ใจเย็นแล้วก็ คิดทุกอย่างอย่างรอบคอบค่ะ เพราะฉะนั้น ชีวิตต่อจากนี้ไปก็ ก็ต้องดูกันอีกทีอะค่ะว่า ว่าจะเป็นยังไง ต้องขอบคุณพี่เอ๋มากๆอะค่ะสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาแล้วก็ สำหรับวันนี้ด้วยอะค่ะ
ครับ
สินสอดเท่าไหร่คะหลายคนจับตามอง
เพราะชีวิตพี่อ่ะ
สินสอดเท่าไหร่ก็ทั้งชีวิตอ่ะ
นี
โอ้โห
่
หวานเลยหวานมากๆแค่จบแล้วเหรอฮะเนี่ย
จบละ
ว้า
นี่ความจริงมันมันมีไฮไลท์อยู่หลายตอน
ไม่จริงๆก็
อ่ามีอะไรอ่ะเชิญ
มีฮะ
นะ
เชิญ
อย่างกรณีที่ <coughs> คุณเอ๋บอกว่า ถึงแม้ตัวเองเนี่ยจะคบกับคุณตู่นันทิดามาเป็นสิบปีแล้วก็ไม่เคยแถลงข่าวครั้งนี้แถลงข่าวเป็นครั้งแรกแล้วก็ถือว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็มีข้อมูลหนึ่งที่หลายคนเพิ่งจะรู้ว่า
ครับ
ระหว่างคุณเอ๋กับคุณตู่นันทิดาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันมาก่อน
อืมอืม
วันนี้เจ้าตัวก็ออกมายืนยันนะฮะ
ใช่ไม่ได้จดทะเบียนกับคุณนันทิดามาก่อนนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกับคุณนันทิดามาเป็นเวลาสิบปีแล้ว
ครับ
แต่ก็ดูแลครอบครัวมาเป็นอย่างดีนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องเพลงลูกสาวและนี่นี่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับที่ทั้งสองคนนี้ก็วันนี้ก็เอามาโชว์นะฮะว่าเพิ่งจะจดทะเบียนสมรสกันวันนี้เองนะฮะ
ครับ
ครับ
ตอน เก้าโมงเก้านาทีนะฮะก็ถือว่าเป็นฤกษ์ผานาทีที่ดีงามนะฮะก่อนที่จะแถลงข่าวตอน สิบเอ็ดโมงแล้วก็บอกว่าคบหากันมาได้ห้าเดือนคำถามยอดฮิตอีกอย่างหนึ่งที่เขาคาใจกันก็คือประมาณว่า โทษฮะ ท้องก่อนหรือเปล่า
อืม
อ๋อ
แล้วถึงได้ต้องมาจดทะเบียนมาแถลงข่าว
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยคุณชนสวัสดิ์ก็ ควักใบ ใบตรวจร่างกาย นะฮะซึ่งไปตรวจร่างกายมาก็ไปตรวจร่างกายมาเพื่อมายืนยันว่าคุณเจนนี่นั้นไม่ได้ท้องอะไรเลย
อืม
นะเอามาให้สื่อมวลชนได้ดูด้วยนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ
ซึ่งภาพของการจดทะเบียนสมรสเนี่ยนะฮะก่อนจะถึงเวลา สิบเอ็ดโมงที่ทั้งคู่จะแถลงข่าวเนี่ยคุณใหญ่อำมาตย์ใช่ไหมฮะ
อืม
เอาภาพของ
ครับ
เอ่อทั้งคู่แล้วก็มีทะเบียนสมรสวางอยู่บนโต๊ะเนี่ยไปลงในในอินสตาแกรมก่อนมั้ง
ใช่
ก็
อืม
ใช่
เลยมีโอ้โหเสียงลือกันมาก่อน สิบเอ็ดโมงก็ทำให้การแถลงข่าวก่อนถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยมันดูเป็นที่สนใจมาก
อืม
อืม
ๆนะฮะแล้วก็มีสองคำถามที่หลายคนยังยังอยากจะรู้มากนะฮะแล้วเจ้าตัวทั้งคู่ก็ไม่ตอบก็คือ รู้จักกันได้ยังไง
อ่
อ่า
นะฮะและเจอกันที่ไหน
า ครับ
นี่แหละฮะซึ่ง เหมือนกับเป็นคำถามที่ไม่น่าจะมีอะไร
ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เป็นคำถามแรกเลยที่นักข่าวถามนะฮะว่ารู้จักกันได้ยังไง
อืม
ก็ทั้งคุณเจนนี่ทั้งคุณเอ๋ก็บอกขอเป็นเรื่องส่วนตัว
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็เจอกันครั้งแรกที่ไหนมันก็ฟังดูไม่มีอะไรนะ
ก็นั่นน่ะสินะ
แต่ก็ไม่ตอบนะก็ขอเป็นเรื่องส่วนตัวอีกเออ
ครับ
อืม
ก็เลยทำไอ้คำว่าขอเป็นเรื่องส่วนตัวเราเนี่ยมันทำให้อยากรู้อ่ะ
มันทำให้รู้สึกว่ามันมันต้องมีอะไรใช่ไหม
นั่นน่ะสิ
เออ
เออ
นั่นน่ะสิถ้าเกิดไม่มีอะไรก็ต้องตอบมาแล้ว
อืม
แต่แม้ว่าเจอกันเจอกันได้ยังไงนะก็เป็นแฟนละครชอบ ดูแล้วก็แบบปิ๊งเรื่องแรงเงามากก็ว่าไป <laughs> แล้วก็เจอกันที่ไหนก็ไม่ได้บอกเนี่ย
อืม
อืม
นี่ฮะ
ก็เจอกันบนโลกใบนี้แหละแต่ไม่รู้ที่ไหน
อย่าตอบเลยถ้าตอบไม่อย่าตอบ เมื่อสักครู่ก็เห็นนะภาพภาพคนนี้ฮะ
ครับ
ภาพที่เป็นภาพแรกเนี่ยฮะใช่ฮะ
อันนี้ภาพนี้ใช่ไหมฮะภาพขวามือ
แล้วก็ทำให้คนคิดว่าเฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวการแถลงข่าวเนี่ยต้องมีเรื่องแต่งงานแน่นะฮะเพราะมีทะเบียนสมรสอยู่เห็นไหมฮะ
อืม
อ่า แล้วก็มีวันนี้ที่สื่อมวลชนไปเนี่ยเขามีลงทะเบียนด้วยนะ
นี่ฮะ
ลงทะเบียนด้วยเหรอ
ลงทะเบียนแล้วก็แจกกิฟต์เซ็ตเป็นหมวก หมวกปักคำว่า เจ เอ
อืม
นะฮะก็ย่อมาจากย่อมาจากเจนนี่เอแล้ว
อืม
อ่า
ก็แจกเสื้อ
ซึ่งหมวกเนี่ยนะฮะก็เป็นหมวกที่คุณคุณเจนนี่กับคุณเอ๋เนี่ยต่างคนต่างใส่มาก่อน
ครับ
นะฮะตอนที่ยังไม่นี่ฮะ อันนี้ไม่ใช่ภาพอะภาพที่ที่ทั้งคู่ใส่อะ แล้วก็ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเขาก็มีการสืบเสาะกัน
มีไหมฮะ
ครับ
อืม
ว่าเอ๊ คือคุณเจนนี่ก็ใส่ เจ เอ แล้วก็คุณเอ๋ชนสวัสดิ์ก็ใส่หมวกเอ๊ะ เจ เอ ใช่ไหมฮะ
อืม
ก็เลยมีการมีการวิเคราะห์กันมาแต่นั้นแล้วว่าเอ๊ะคู่นี้ มันมีอะไรกันหรือเปล่า
อืม
อ่าเราไม่มีภาพให้ดูเลยฮะ นะฮะ แล้วก็จะมีคือคือช่วงนั้นอ่ะช่วงที่มีพอแล้วพอมีรูปที่ คุณชนสวัสดิ์ถ่ายรูปแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็มีคุณ เจนนี่
ครับ
แล้วก็มีคุณวัฒนา
ครับ
นะฮะคุณพ่อของคุณชนสวัสดิ์เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ย
อ่า ครับ
โอ้โหยิ่งทำให้การสืบหาภาพเนี่ยมัน มันดูน่าสนใจมาก
มันชัดเจน เออ
อืมอืม
ไม่มีจริงๆด้วย
โอ้โห วันนี้ขุดคุยกันน่าดูนะฮะอย่างภาพหมวกเนี่ย ก็มีการไปเอาภาพเลยนะ ไปพูดถึงเรื่องที่ทั้งสองคนเคยไปเล่นเจ็ตสกีเออใช่ไหม
เออ เออ
คุณเอ๋เนี่ยขับเจ็ตสกีอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งมองเห็นลิบๆมันเห็นไม่ชัดว่าใคร แต่ก็มีอีกภาพหนึ่งซึ่งเป็นภาพของคุณเจนนี่ยืนอยู่ริมน้ำ
อืม อืม
ใส่หมวก เนี่ยอักษร เจ เอ
อ่า
แล้วก็ย้อนกลับไปภาพที่คุณเอ๋ขี่เจ็ตสกีกับผู้หญิงคนหนึ่งดูไม่รู้ว่าใครแต่ที่หมวกก็เป็น เจ เอ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ละเอียดไหม
อ่ะทีนี้นะฮะท่านผู้ชมครับหลายคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามนะฮะ เส้นทางชีวิตรักของทั้งคู่คือ
ครับ
ก็คงจะรู้แต่คร่าวๆนะฮะรู้ของคุณชนสวัสดิ์เคยมีอะไรกุ๊กกิ๊กกับคุณโยหรือเปล่านะ
มีข่าวอยู่
แล้วก็คุณเจนนี่เนี่ยมีโอ้โหเคยมีกุ๊กกิ๊กกับใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะ
ครับ
วันนี้ทาง โต๊ะข่าวบันเทิงนะโต๊ะข่าวศิลปวัฒนธรรมของทาง Nation ได้ทำรายงานพิเศษนะครับเป็นเส้นทางรักของทั้งคู่
ครับ
นะก่อนจะมาเจอกันวันนี้นะครับลองชมดูนะครับ
เริ่มที่ฝ่ายชายเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม อดีตสามีตู่นันทิดาแก้วบัวสาย เขาคนนี้เป็นลูกชายของผู้มีอิทธิพลแห่งเมืองปากน้ำวัฒนาอัศวเหม ปัจจุบันเออายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ ดำรงตำแหน่งนายกอบจ.จังหวัดสมุทรปราการ และก็ดูแลธุรกิจส่วนตัวของครอบครัวอีกกว่า ยี่สิบสอง บริษัท โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์และความเร็วค่ะ เพราะเจ้าตัวเนี่ยชื่นชอบการแข่งรถจนมีทีมเป็นของตัวเองด้านชีวิตส่วนตัวเอ๋ ชนม์สวัสดิ์แต่งงานกับตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นักร้องคนดังมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ก็คือน้องเพลงชนธิดาอัศวเหม แต่ในขณะเดียวกันในระหว่างที่คบหากับตู่นะคะ ก็มีข่าวออกมาในแง่ลบกับสาวๆในวงการหลายคน เริ่มตั้งแต่นักร้องสาวค่ายแกรมมี่คนดัง พิธีกรรายการทีวี แต่คนที่เปิดเผยที่สุดก็เห็นจะเป็นโยโย่สวัสดีเพราะมีภาพหลุดกอดคอควงแขน แม้กระทั่งภาพในชุดบิกินี่ออกมาให้ได้เห็นกัน และที่สำคัญก็คือคลิปเด็ดทะเลาะตำรวจจนหนีเข้าบ้านของฝ่ายชายในยามวิกาล โดยนางแบบสาวโยยศวดีอยู่ในชุดนอนด้วยค่ะซึ่งข่าวนี้ก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ เพราะในขณะนั้นเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ยังอยู่ในฐานะสามีของตู่นันทิดาสาวโยก็เลยโดนข้อครหาว่าเป็นมือที่สามไปยกใหญ่หลังจากนั้นไม่นานค่ะเธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากได้ยินชื่อของผู้ชายคนนี้อีก ด้านตู่นันทิดาก็ออกมาปิดเกมนี้ด้วยมาดเมียหลวงแบบตอบสั้นๆว่าครอบครัวของเธอยังเหมือนเดิมพร้อมวลีเด็ดเป็นเมียพี่เอต้องอดทน จนมาถึงรายล่าสุดนะคะเจนนี่เทียนโพสุวรรณหลายคนก็เลยถึงบางอ้อว่าเอและตู่นั้นไม่ได้อยู่ร่วมบ้านกันชั้นสามีภรรยามานานเป็นสิบปีแล้วแล้วก็ไม่เคยจดทะเบียนสมรสกันด้วยซ้ำไปค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหมก็คือนางเอกสาวเจ้าของฉายาแอปแบ๊วจอมฉกเจนนี่เทียนโพสุวรรณ ซึ่งก็ไม่พลิกล็อกนะคะเพราะหากเราย้อนดูเส้นทางรักของนางเอกหน้าแบ๊วคนนี้แล้วหนุ่มๆในสต็อกของเธอก็ล้วนแล้วแต่เป็นคนมีสตางค์เข้าขั้นเศรษฐีทั้งนั้นเริ่มต้นคนแรกบัตรละละวันแสงสนิทตามรับส่งดูแลกันตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาคบกันนานเจ็ดปีแต่ก็มีอันต้องเลิกราไป เสียใจได้ไม่นานสวยระดับเจนนี่ซะอย่างควงทายาท เค พี เอ็น กบกฤษณรงค์เดชถึงกับร่วมทริปบินไปต่างประเทศกับครอบครัวฝ่ายชายทีเดียวค่ะแต่ก็ไม่ถึงฝั่งฝันนะคะโดยหลังจากโบกมือลากันไปค่ะเจนี่ก็มีข่าวว่าไปฉกหมูตั้งแฟนหนุ่มของนางร้ายหน้าใหม่แอรินยุคตทัศน์แต่ความรักต่างวัยไม่ work เพราะเจนนี่ชอบหนุ่มใหญ่ที่มาคอยดูแลมากกว่าตามไปดูแลเด็กเธอก็เลยเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ตั้มสุรเกียรติพ่อไม้หนุ่มหน้าหวานที่คบหากันได้ไม่นานเจนนี่ก็ถึงกับเพลอบอกเพื่อนๆว่าคนนี้แหละใช่เลยแถมวางแผนวิวาห์ในฝันเอาไว้ด้วยแต่จู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะเพราะฝ่ายชายหายไปซะดื้อๆแบบไปไม่ลาทำเอาเจนนี่ hurt อยู่พักใหญ่กว่าจะตั้งตัวได้ก็มาเจอเข้ากับทายาทห้างแพลตินัมบอยพลาวุธที่คนนี้มาด bad boy ขาวตี๋ถูกใจแถมพาเข้าบ้านเปิดตัวกับครอบครัวแล้วด้วยแต่ก็ปิดฉากลงอย่างรวดเร็วค่ะพร้อมข่าวลือที่ว่าบอยไม่เป็นเจ้าบุญทุ่ม ล่าสุดเหมือนเจนนี่จะได้เจอคนที่ถูกใจเขาแล้วค่ะเพราะทั้งความเป็นผู้ใหญ่ขาวตี๋มีสตางค์ที่สำคัญเอ๋ ชนม์สวัสดิ์รวยเข้าขั้นเศรษฐีปากน้ำแถมใจป้ำสุดๆแมนขนาดไหนก็ดูเอานะคะแค่กลัวว่าฝ่ายหญิงจะเสียหายเสี่ยเอ๋ถึงกับยอมจดทะเบียนพร้อมจัดงานแถลงข่าวซะเลยเห็นไหมล่ะคะว่ารักเนี้ยไม่พลิกล็อกทิวาพรเทศทิศเนชั่นทีวีรายงานค่ะ